พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้หลายคนถามมาว่าเอ่อเจ้าแม่ไอทีคะหูฟังของ AirPods Pro นะคะ มันมียางที่แถมมาอีกสองคู่ แต่ว่าวิธีเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนยังไง เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนยางนะคะ ให้ดูนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เจ้าข้างในนี้เขาก็จะมีที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะมียางมาให้อีกสองคู่ อ่า นี่สองคู่นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็คือเป็นไซส์ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ค่ะ จะมีเป็นไซส์ S นะคะ กับไซส์ L มาให้ ซึ่งที่เขาใส่มาให้เราก็จะเป็นไซส์ M นั่นเอง อ่า นี่ ที่เขามีมาให้แล้วนี่เป็นไซส์ M นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะคะ อ่า นี่ <coughs> วิธีนะคะ ง่ายๆเลย เราจับตรงนี้นะคะ แล้วก็รูดตรงนี้ออกค่ะ นี่ รูดให้หูฟังยางมันเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ยางเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็จับตรงนี้ค่ะ ดึงออกมาได้เลย ดึงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวขาด เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวล็อกมันเฉยๆอะค่ะ ตรงนี้ นี่ ใช้แรงนิดนึงนะ เพราะว่ามันลงล็อกไว้ นี่ แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งๆค่ะ เนี่ย แบบนี้เลย แล้วก็เอาเจ้าไซส์ที่เราอยากเปลี่ยนอันใหม่นะคะ เนี่ย อย่างเช่นไซส์ S ก็ดึงตรงนี้ออกให้เป็นรูปแบบเมื่อกี้นะคะ อ่า แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมเลยนะคะ นี่ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กดเข้าไป ติดเล็บนิดนึงนะคะ อ่า เนี่ย ดันเข้าไปเลย ใช้แรงนิดนึง อ่า แบบนี้ ลงไหม ดูสิ อ่า ข้างนี้ไม่ลงนะคะ กดเข้าไปเลย มันจะดังปุ๊บ นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ อ่า แค่นี้เลย เราก็จะได้หูฟังยางที่มันเข้าไปในรูหูที่มันพอดีนะคะ ไม่เล็ก ไม่หลวม หรือใหญ่ ทำให้เจ็บนะคะ ถ้าใส่ไปนานๆ นี่เลยค่ะ ง่ายๆ ทำได้เองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ